ครับมื้อนี้เป็นมื้อเก็บข้าวขึ้นเล้าครับ พี่น้องมาซอยหลายครับ
หาหมอง ความยัง
คุยกันม่วนซื่นมื้อนี้คือวัดโพธารามบ้านสังแปนตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม
อะ
มื้อนี้มื้อร่วมญาติครับ
ฮะ
<laughs> เสียเรื่องเด้อ
จับสอบโฟแมน
<laughs>
ไปที่มาเอาของมึงก่อนเนาะ
ตัวละครตัวหนึงคือกัน
แล้วจับสอบให้อยู่ อื่นเนาะก็บ่มาเนาะลูกเรียนน่ะนะ อะไรอ่ะหยอดเด้อ สอบยังสิบห้าโลนี่นี่สอบนี่นะ มีวะครับ โอเคเดี๋ยว ยัง บ่มาหาไอ้หลานใหญ่บอกให้มาซอยก่อน การ
เขาสิบ่แข็งบ่นั่นน่ะ ฮะ
โอ้สร้างคุณกับคักคือกันล่ะตัวน่ะ
บ่เขาสิบ่แข็งบ่เนาะลูกไส้หลาน้องไส้หลามา
ไปแล้ว อ่ะไปมา มาพี่มาพี่ ตีไว้เนี่ยมันยัง
ตีไว้นี่ยัง
บัว เรียนจับตะถุง ฮะ
จับตัวถุงตีก็บ่ได้ไหม
โอ้ย
พี่บอกเออ เออ
โอ้เพิ่นไล่สดตาเหรียญเนาะบัดนี้เอ้า
มาพี่มาพี่อย่าไปหยอกกันมานี่มานี่เพียงกับเพียงเปามานี่
เปิดขี้โผงกันไข่
มากไปปัวนั่นซอยหลวงพี่แล้ว
จับไปดิ
เก็บเกี่ยวเขานะครับ
นี่คือปู่สุภาพ
เก็บเกี่ยวเขาไม่ลาดเข้าว่าไปใช่ไหม
นี่ครับเก็บเกี่ยวเขาเมื่อนี่ ลูกหลานก็มาซอยครับ ตากอยู่นี่แหละครับหน้าโบสถ์นี่ คือวิถีชาวบ้านครับ นี่บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เขาขึ้นเล่าก็ซอยกันครับ ลูกหลาน
เห็นว่า
ซอยเฮียซอยแห้ง
ไปเลยจับไปจับไปไปไปเร็ว
โอ้โห
ขอพ่อผมว่าเป็นลูกดีบ่
เอาป่ะเออ
ไอ้กันยกตัวมือไอ้กันยกไอ้ก็มันหน่อยก็มูเนาะ
ลองใจ ข่อยรุ่นใหม่ได้ไหม
ขอก่อนนะ ขอเขียนเขียน